มองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใคร เฝ้ามองทุกครั้งที่เธอผ่านมา สิบโมงและยังไม่เห็น
หลังจากดู ตัวอย่างเมื่อกี้เสร็จแล้วเนาะ ผม ผมไม่ได้ทำไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่ทำ ขั้นตอนขั้นตอนการทำอะนะไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เพราะว่า มันค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็ ทำยากนะครับในการสร้าง body ขึ้นมาเนี่ยมันมันค่อนข้างยากแล้วมันต้อง อาศัยเวลา ผมต้องการทำเสร็จให้เสร็จภายในหนึ่งวันก็เลย ไม่มีเวลาถ่ายคลิปนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่า จะอธิบายให้ฟังนะครับ เผื่อเผื่อท่านใดไปเจอนะของเก่า ก็สามารถ เอามาทำอย่างนี้ได้นะครับถ้าเกิดเป็นรุ่นที่มันใช้ได้นะเอางี้ก่อน คือตัวเนี้ยผม ผมผมไม่ได้สร้างอะไรเพิ่มเติมเท่าไหร่นะ ส่วนมากก็จะเป็นการเอาของที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมา มายำนะครับ เอามาใช้ร่วมกับตัว ดี วี ดี ROM นะครับ ใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยครับที่เป็น DVD-ROM นะ เนี่ย ตัวแบบเนี้ย ใช้ได้หมดเลยครับ ผมลองไปหลายตัวแล้วก็คือใช้ได้หมดเลย ที่เป็นแบบพอร์ต ไอ ดี อี นะครับ พอร์ต ไอ ดี อี แบบนี้นะ ที่ข้างหลังเป็นแบบนี้ บอร์ด บอร์ดที่ผมนำมาใช้เนี่ยเป็นบอร์ดของเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ มันมันนานมากแล้วนะ มันเสียที่เป็นของที่บ้านเนี่ยครับ มันเสียแล้วทีเนี้ย ผม ผมรื้อออกมา พอรื้อออกมาเนี่ย ปรากฏว่าเจอตรงเนี้ยมันมีพอร์ตอยู่เป็นพอร์ต ไอ ดี อี นะครับ ก็เลยมองว่าเฮ้ย ถ้าเป็นพอร์ต ไอ ดี อี เนี่ย มัน ลักษณะการ การอ่านข้อมูล มันต้องอ่านแบบ ซี ดี ROM แน่เลยนะ ผมก็เลย เอ่อ รื้อบางส่วนออกนะครับ ที่เป็นพอร์ตพวกเนี้ย ผมดูแล้วมันไม่ได้ใช้งานแน่ๆนะครับ ก็เลยรื้อออกรื้อออกรื้อออก ทีนี้พอเป็น ซี ดี ROM เนี่ย โดยปกติ ซี ดี ROM มันก็จะอ่านแค่ข้อมูล จากพอร์ตตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็ไฟที่จ่ายให้กับมัน อ่า สิบสอง โวลต์ แล้วก็ ห้า โวลต์ ที่จ่ายให้ข้างหลังตรงเนี้ย ผมก็เอาไฟจากบอร์ดของมันนี่แหละเอามาต่อต่อใช้งาน แล้วก็ เสียงเสียงที่มันออกเนี่ยมันออกได้หลายแบบนะ Optical ก็มีแล้วก็เป็น เป็น ห้าจุดหนึ่ง นะ ห้าจุดหนึ่ง Channel นะครับ เป็นเป็นพอร์ตแบบนี้ด้วยคล้ายๆพอร์ตเขาเรียกพอร์ตอะไรผมผมจำไม่ได้ S Video มั้ง จะมีพอร์ตอย่างนี้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดู ถ้าถ้าเกิดเราไปต่อแบบทุกทุกช่องเนี่ยไปต่อกับลำโพงที่รองรับ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ก็ สามารถให้เสียงเป็น ห้าจุดหนึ่ง Channel ได้นะครับ แต่ว่าผมต่อเป็นสตูดิโอก็จะใช้แค่สอง สองเส้นตรงนี้นะครับ จอที่ผมใช้ก็จะเป็นจอแบบนี้นะครับ หาซื้อได้นะผมซื้อไว้นานแล้ว มันจะเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ดังนั้นเนี่ยสัญญาณที่ออกมาเป็นสัญญาณภาพเนี่ยผมต้องแปลงสัญญาณก่อนนะครับ แล้วก็ให้มันเข้าจอนะครับ โดยใช้กล่องตัวนี้นะ หาซื้อได้ไม่แพงนะครับ กล่องนี้ก็ประมาณไม่ถึงร้อยนะ ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทเอามาแปลงสัญญาณภาพ ให้เข้ากับจอนี้ได้ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น สวิตช์เปิดปิดแล้วก็พอร์ต เสียบสายนะครับ ผมทำให้มันเสียบแบบถอดได้อย่างนี้นะครับ เออ เฮ้ยผมลืมขันน็อตไปตัวนึงเนี่ยเนี่ย เออเดี๋ยวต้องรื้อต้องรื้อมาขันน็อตนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน็อตมันจะหลุดลืมใส่ตัวเมียไว้ตรงนี้ เออ เราก็เสียบแล้วก็ถอดได้มันจะได้สะดวกนะครับ เออแล้วก็ ผมเพิ่ม ยู เอส บี Type C ไปตัวหนึ่งตรงนี้ เอาไว้เป็นจุดจ่ายแรงดันนะครับ จ่ายไฟให้กับลำโพงนะครับ เวลาผมนำลำโพงตัวนี้มาใช้ ลำโพงตัวนี้ผมก็โมมาเหมือนกัน ผมทำให้มันถอดได้ เพราะก็สะดวกเวลาเราเคลื่อนย้ายใช่ไหม ลำโพงแบบสตูดิโอ มันต้องการไฟ ห้า โวลต์ อ่า ผมก็เลย ต่อตรงนี้เป็น Type C ไว้ มาเชื่อมกับจุดนี้ มันก็ สามารถใช้ไฟได้ในชุดเดียวกัน แล้วก็จะสะดวก ก็ประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรมากกับตัวลำโพง ตรงนี้จะเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี อ่า หน้าจอ แอล อี ดี ไม่ใช่ แอล ซี ดี เป็นพาเนลควบคุมมันนะครับ ผมชอบมากนะครับ เป็นจอแบบ เป็นจอแบบ แอล อี ดี เพราะว่ามัน มันไม่เสียไง มันเสียยาก L แอล อี ดี ถ้าเป็นจอแบบ แอล ซี ดี เนี่ย เวลาเราทิ้งไว้นานๆเนี่ย กาวมันจะเสียใช่ไหม ถ้าเราไม่ได้ใช้งานนะ แล้วจอมันจะแบบ เป็นด่าง เป็นด่างแบบดูไม่ได้นะครับ จอกาวเสียก็คือเละเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นจอ แอล อี ดี แบบนี้ไม่เสียนะ ทิ้งไว้ ทิ้งไว้หนึ่งร้อยปีก็ไม่เสียนะครับ จนกว่าแบบวัสดุมันจะเปื่อยยุ่ยไปเองตามอายุนะครับ แต่ผมว่าได้เป็นร้อยปีแน่นะครับ เอ่อ พวกนี้ก็เป็นปุ่มควบคุม ปุ่มควบคุมของตัวมันนั่นแหละนะ ไม่ได้ทำเพิ่มหรอก มันมาจากเครื่องมันเลย แต่ผมชอบนะ ไอ ไอ ไอชุดเนี้ยคือมัน เหมือนในคลิปที่ผมเปิดให้ดูตอนซีดีนะ สามารถกดแบบ ให้มัน speed เล่นแบบกรอแบบ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ สิบหก เอ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ย แบบไปได้เร็วมากนะครับ เออ มัน มันทำให้เราแบบ เล่นเพลงได้สะดวกไง สามารถกรอแผ่นได้ แล้วก็ อันนี้เป็นเลื่อน เลื่อนแท็กนะครับ เลื่อนแท็กเปลี่ยนเพลงอะไรประมาณนี้ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม อ่า เปิด เปิด เปิดถาดนะครับ เปิดปิดถาดนะครับ ก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไร ตรงนี้ผมทำให้มันปรับระดับได้นะครับ หน้าจอสามารถคลายตัวนี้ออกแล้วก็ปรับตั้งให้ตรงได้นะครับ เป็นลูกเล่นนิดหน่อย หลักๆก็ตัวนี้นะ ตัวบอร์ดนะครับที่ทำให้มันสามารถอ่านข้อมูลได้ ผมจำยี่ห้อมันไม่ได้อ่าผมจำรุ่นมันไม่ได้นะ ยี่ห้อก็ที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอเมื่อกี้นะตอนที่เปิดคลิป ส่วนรุ่นมันผมจำไม่ได้นะครับ เพราะว่ารื้อรื้อไว้นานมากนะครับ นานไม่อยากจะพูดเลยว่ากี่ปีนะจำไม่ได้นะ รื้อไว้ตั้งแต่สมัยเรียน คือนานอะเอาเป็นว่ามันมีรีโมทแบบนี้นะจำมันเหลือแค่รีโมทนะครับ ที่มันยังคงสภาพดีอยู่ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ใครไปซื้อมาแล้วมีรีโมทหน้าตาแบบนี้ก็น่าลุ้นนะเออเราไปดู เผื่อที่บ้านมีนะ เผื่อที่บ้านมีเสียๆก็ลองรื้อดูนะครับ อาจจะนำมาทำอย่างนี้ได้นะครับ เดี๋ยวมี มี เดี๋ยวผมจะทำอีกอีกแบบหนึ่งนะ ที่ให้มันสามารถอ่าน อ่านแผ่นได้นะครับ แต่ว่า อ่ามันจะง่ายกว่านี้ แล้วก็ทุกท่านสามารถทำตามได้ด้วยนะครับ สามารถหาซื้ออุปกรณ์มาตามที่ผมแนะนำแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ แต่จะเป็นครั้งต่อไปนะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดว่าของอุปกรณ์พร้อมอะไรแล้ว เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีนึงนะครับกดติดตามไว้นะครับสำหรับท่านที่อยากรับชมอันต่อไปนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ